ครับ ช่วงนี้ผมช่างสรวงศ์สว่างก็ได้ จะ ทำการ test นะครับรถคันนี้เป็นรถ นูโว อิลิแกน ของคุณบาสสาธรนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วเช็คใหญ่เสร็จแล้วนะครับตั้งวาล์วล้างคาบู แล้วก็ปรับระบบ คาบูจูนอากาศอะไรให้ใหม่หมดแล้วครับ หรือมาทำหมดครับ ตั้งวาล์วใหม่ แล้วก็ชุดข้างชุดข้างนี่ก็อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับมีเปิดสไลด์หลังกัดลายชามหลัง แล้วก็ขูดชามหน้าเปลี่ยนเม็ดสายพานไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ทำหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เปลี่ยนน็อตตรง ชามหน้านี้ให้ด้วยครับกันหลุดนะครับน็อตพวกนี้มีปีกจะไม่หลุดนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นคลัตช์ทองแดงมานะครับ ฟรีดีอะไรดีหมดก็ ตอนนี้ก็เสร็จเดี๋ยวจะ test ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับคันนี้เครื่องดีครับเครื่องดีแล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กด้วยนะครับ สภาพก็โอเคนะครับเครื่องดีเครื่องเงียบเพียงแต่ว่าขาดการบำรุงรักษามาดูแลให้ใหม่นะครับกรองอากาศอะไรพวกนี้สกปรกนะครับก็ทำความสะอาดล้างคาบูเป่า ดูผ้าปั๊มอะไรทั้งหลายแหล่หมดเรียบร้อยหมดนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะได้เทสดูนะครับลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับเครื่องดีครับ ครับเครื่องดีเครื่องเงียบนะครับเครื่องเงียบ ก็ตอนนี้ ได้เช็คใหญ่แล้วก็โอเคแล้วครับ ครับ เสียงปกติเงียบมากนะครับ ก็ถือว่ายังไม่หลวมนะครับน้ำมันเครื่องก็ยังไม่มีดันออกรูระบายเข้ามากองยังสะอาดดีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับตอนนี้ก็ดู ชามหน้าก่อนนะครับดูชามหน้านะครับ เร่งมาให้มันขึ้นให้สุด ขึ้นสุดเลยครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูชามหลังนะครับ ดูชามหลัง ครับ ลงสุดเลยครับ ขึ้นสุดลงสุดอย่างนี้ก็วิ่งดีแน่นอนนะครับก็ทำแล้วเปิดสไลด์แล้วอะไรแล้วหมดก็ดีนะครับสังเกตดูว่าเวลาเราดับเครื่องนะครับเป๊ะ ครับรถที่ไม่มีปัญหาคือสายพานนี่จะตึงนะครับถ้าดับเครื่องแล้วสายพานหย่อน แสดงว่ามันจะมีปัญหาพวกเกี่ยวกับองศา องศาแล้วก็คลัตช์หลังทำงานไม่ดีนะครับทีนี้ขึ้นมาสุดครับเหมือนรถสเตอร์ใหญ่นะครับขึ้นสุดออกตัวไวนะครับตรงนี้ก็มีช่วงห่างช่วงบีบได้ดีตอนนี้ขึ้นสุดเลยครับรอยตรงนี้ขึ้นสุด รอยตรงนิ้วผมเนี่ยนะครับขึ้นสุด ตอนที่แรกมามีอยู่รอยข้างล่างนี้ตรงนี้ตอนนี้ขึ้นขึ้นสุดเลยครับตรงนี้หายแล้ว ตรงรอยดำๆนี้ลบไปแล้วขึ้นสุดเลยเมื่อกี้นี้นะครับก็จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรีวิวตอนที่ประกอบเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่างครับวันนี้มารีวิวกันตอนเกือบหกโมงเย็นนะครับวันนี้เป็นรถอีลิแกนนะครับของคุณบาสสาธรครับคันนี้มาเช็คใหญ่นะครับเช็คใหญ่ แล้วก็อัพข้างนะครับอัพข้างเช็คใหญ่ตั้งวาล์วนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ดูกรองอากาศล้างคาบูใหม่ทำใหม่หมดเช็คใหญ่ ระบบน้ำระบบลมทุกอย่างดูหมดเรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็ตรวจเช็คข้างๆด้านข้างก็มี เปิดสไลด์นะครับตามที่คลิปวิดีโอแรกนะครับมีเปิดสไลด์มีอุดชามหน้าอะไรพวกนี้ ก็จบหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนเม็ดด้วยนะครับเม็ดก็เปลี่ยนให้ ครับมีเปลี่ยนน็อตชามหน้าอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับประกอบเป็นคันแล้วพร้อมจะรับใช้เจ้าของได้นะครับ ตอนนี้ก็ มา รีวิวกันแบบเต็มคันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ช่างสอนไปลองขับมาแล้วนะครับดีครับดันดีขึ้นดีครับเครื่องสะดวกนะครับ ก็ระบบคลัตช์ก็ดีอะไรก็ดีหมดเบรกดีนะครับก็จบนะครับจบทุกอย่าง ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วนะครับพร้อมให้เจ้าของมารับได้ ก็จะได้ไปวิ่งใช้งานอย่าง สบายใจได้นะครับเช็คแล้วก็ดีหมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ คันต่อไปก็ได้จะเป็น นูโว เอ็กซ์ เอส คันนี้คันนี้ยังรออะไรเป็นบางอย่างอยู่นะครับยังไม่เรียบร้อยดีแต่ติดเครื่องแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รอเก็บงานนะครับแล้วก็ส่งเจ้าของครับ ก็คันนี้งานเล็กน้อยก็แซงแซงไปก่อนนะครับเพราะว่าหลายวันแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับโอกาสหน้าก็พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่าง